ขอกราบสวัสดีทั้งช่องอาจารย์สอครับ คลิปที่เล่าถึงพี่สมหมาย น้อยดวงเจริญครับ มีแฟนเพลงผู้หญิง เอฟซี เพิ่นถามข่าวว่า คือบ่เล่าสมโภชน์ ดวงสมพงษ์แน่ว่าซั่น คลิปนี้จัดให้ครับผม สิมาเล่าถึงนักร้องดังในอดีตครับ คือสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ครับผม คลิปที่เล่าถึงอ้ายสมหมายครับ ต้องกราบขออภัยเอฟซีเป็นอย่างสูงครับ บางคำกะเว้าผิดเว้าถูกนะครับ พี่สมหมายนี่มันบ่มีน้อยครับ มันตอนแรกนี่คือสมหมาย ล้านวิชัยซื่อๆ แต่ว่าผมติดปากครับ เวลาเล่า <laughs> สมหมายน้อยล้านวิชัย เพิ่นว่านะครับ แต่ว่าช่วงท้ายๆ คันเพิ่นฟังจบกะผมก็บอกอยู่ดอกครับว่าสมหมาย ล้านวิชัยครับ แต่ว่าเพิ่นติมาก็ดีใจครับผม สิได้ปรับปรุงคลิปนี้หรือคลิปต่อๆ ไปก็สิได้สงวนคำเว้าพิจารณาให้มากขึ้นครับ ติเพื่อก่อครับผม ถือว่าขอบคุณนะครับ เอฟซีที่ติมา บางคนเพิ่นก็ว่าเฮาเล่ามั่วก็เป็นความจริงครับ เพราะว่าบางท่านที่เพิ่นฟังเฮานี่เพิ่นรู้จริงกว่าเฮาคนเล่าอีกเด้ครับ ต้องยอมรับเด้ บ่แม่นว่าเจ้าของเล่าสิถืกเบิด บ่แม่นครับ ส่วนมากข้อมูลที่ได้มาก็ฮู้จักมากับโฆษกดังทางวิทยุแหน่ ก็ฮู้จักมาทางเฟซบุ๊กหรือว่ากูเกิลที่เฮาอ่านแหน่นะครับ เอามาผสมกัน ก่อนสิเล่าของอ้ายสมโภชน์นี่ก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนครับ สิ่งใดที่เว้าบ่ม่วนหรือว่าบ่ถูกหู ก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเอาความรู้ที่เฮารู้จริงมาคุยกันครับ ก็สิมีเสริมเติมแต่งแหน่เป็นธรรมดา คือเฮาแต่งหนังนี่ละ <laughs> เอาเข้าเรื่องครับผม อ้ายสมโภชน์ ดวงสมพงษ์เนี่ยครับ เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2496 ครับ คันนับมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ ลาวจะอายุ 72 ปีเด้ครับ อ้ายสมโภชน์นี่ถือว่าเกิดโดนพอสมควร เป็นนักร้องรุ่นพี่นะครับ แต่ว่าดังรุ่นพรศักดิ์ ส่องแสงครับ สมโภชน์ ดวงสมพงษ์นี่ ชื่ออีหลีของลาวคือนายสมโภชน์ สาทันครับผม เป็นลูกของพ่อใหญ่ซุยและแม่ใหญ่เขียบ สาทันครับ อยู่ที่บ้านหัวนา ตำบลแค หรือตำบลจระเข้นะครับ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ ครอบครัวของอ้ายสมโภชน์นี่มีลูกอยู่นำกันแปดคน อ้ายสมโภชน์เป็นคนที่ห้าครับ ก็แสดงว่ามีอ้ายกับเอื้อยอยู่สี่คน และมีน้องอีกสามคน ลาวก็เลยเป็นคนที่ห้า รวมแล้วคือเป็นแปดคนนะครับ เป็นลูกชาวนาเฮาคือกันครับ เกิดที่บ้านหัวนา ตำบลจระเข้ แต่ว่าลาวเรียนจบสูงอยู่เด้อครับ สมัยนั้นนี่ สมัยคนเกิดปี 2400 กว่าเนี่ย การเรียนจะเป็น มศ. นะครับ จบ มศ. 3 นะครับ จากโรงเรียนหนองเรือวิทยาครับผม บ่ธรรมดานะครับ คนที่ส่งลูกเรียนได้ฮอด มศ. 3 มันไป ออกจาก มศ. 3 ไปก็สิ ปกส. สูง ปกส. ต่ำ ปกส. เตี้ยนะครับ ได้เป็นครูพุ้นเด้ครับ เพราะว่าพี่ชายใหญ่ผมก็อายุใกล้ๆ กัน เพิ่นก็เรียนแบบนี้แหละครับ เรียนแบบไอ้ที่ไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์เรียนนี่แหละครับผม ถือว่าจบสูงนะครับ ตอนเป็นเด็กน้อยก็เป็นคนร้องเพลงม่วนครับ ครูให้ร้องเพลงหน้าสั้นเนี่ย เพิ่นก็สิร้องได้เบิด แล้วก็ได้รับคำชมตลอดเวลานะครับ พอใหญ่ขึ้นมาครับ ก็บ่ได้ไปอยู่นำวงหมอลำมาก่อนนะครับ ก็เดินสายประกวดร้องเพลง แต่ว่าก็ไปชนะเบิดครับ ในเขตนำบ้านก่อนนะครับ แล้วก็มาประกวดอยู่ขอนแก่น โดยนักจัดรายการดังนะครับ เห็นแววครับ ไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์นี่เพิ่นเป็นคนสูงใหญ่ หน้าตาหล่อมากครับ เป็นพระเอกหนังได้เลยครับ บ่แม่นธรรมดาครับ รูปหล่อ ไปประกวดอยู่สถานีวิทยุนะครับ ที่โด่งดังอยู่ในขอนแก่น สมัยก่อนนักจัดรายการดัง ๆ นี่ ผมก็ได้ยินในวิทยุหลายคนอยู่ครับ แต่ว่าไอ้สมโภชน์นี่ไปฮู้จัก ไปประกวดละเข้าตาของพี่จเด็ด แดนอุดรครับ ตอนแรกฟังชื่อว่ามันนักจัดรายการอยู่อุดรธานี บ่แม่น ลาวจัดรายการอยู่ขอนแก่นครับ แต่ว่าชื่อลาวนั่นชื่อจเด็ด แดนอุดร โอ้ ดังเด้ครับนี่ ในเพลงตามมัน อันเพลงของศักดิ์สยามก็ยังมีกล่าวถึงพี่จเด็ดอยู่เพลงหนึ่งเด้ ผมเคยได้ฟังนะครับ จเด็ด แดนอุดร เห็นมีแววครับว่าเป็นคนรูปหล่อ แล้วก็เสียงดีพร้อม ลาวก็เลยคิดว่าสิปั้น ตอนนั้นก็เลยนำไปฝากวงดนตรีของอาจารย์สรเพชร พิญโญครับ โอ้ ดังครับ สรเพชร พิญโญนี่ดังมาโดนครับ โดยเฉพาะเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือครับ กับทุยอดหญ้าข้าอดข้าวบ่ ปีนี้นาไม่มีข้าวสักต้นนี่ ผมไปเบิ่งอันหมอลำอยู่บ้านเจ้าของเพิ่นซ้อม สมัยแต่ก่อนนี่ไอ้ไล่นะครับ เพิ่นเฮ็ดวงหมอลำล่ะเพิ่นซ้อม ผม เขาเจ้าก็ตีกลองชุดร้องเพลงนี้ล่ะ บ่ทันได้เจริญดอกครับ สมัยตะกี้บ่มีฮอดไฟฟ้า ถือว่าดังแฮงครับ แล้วก็น้องนุช ดวงชีวันเนี่ย สิดังเพลงสันสนีหนีซ้ำกับเพลงเปลี่ยวใจที่ชายแดนนะ ยังผมก็ได้เบิ่งเพิ่นคือกัน ก็จำได้คือกันครับ บัดทีนี้ถ้านักจัดรายการเนี่ย จะสามารถปั้นนักร้องได้ เพราะว่าคนฟังรายการ คันส่งเสริมผู้นี้ก็เอาเพลงของผู้นี้มาเปิดในรายการ แม่นบ่ครับ สมัยก่อนดังๆ ถ้าอยู่ยโสธรก็สิแม่นนี่แหละครับ อาจารย์วิทูล วงศ์ไกล ดัง ขอนแก่นก็จเด็ด แดนอุดร แล้วก็ผู้ปั้นจินตหราเนี่ยผมจำชื่อบ่ได้ แต่ว่าคือสินึกออกอยู่บ่ได้ ถ้าอุดรก็แม่นไอ้เสียงบัวอายสาวนะครับ สาวศรีสามสลึง ถ้ากาฬสินธุ์ก็สิแม่นสาวสิบทิศ ไอ้สีน้ำไวตาลอน สมัยก่อนลาวขายยาไวตาลอนครับ ก็เลยได้ฉายา ซุมื้อลาวก็มาขายน้ำมังคุดน้ำหยังไปนะครับ ยังได้ยินในสื่ออยู่เด้ครับ ไอ้สีน้ำนี่ นักจัดรายการเนี่ยจะมีความสามารถหลายครับ ก็เลยนำไอ้สมโภชน์ สาทันนี่ครับ เข้าไปฝากกับอาจารย์สรเพชร ภิญโญครับ อาจารย์สรเพชร ภิญโญนี่เพิ่นเก่งเด้ เพิ่นเล่นดนตรีได้หลายชิ้นคือกันนะครับ บ่แม่นธรรมดา แล้วก็เป็นคนใจเย็นนะครับ แต่งเพลงเก่งนะครับ เพลงลาวดังนี่แต่งเองเบิดคือกัน สรเพชร ภิญโญ ปรากฏว่าพอเอาไปฝากแล้ว อาจารย์สรเพชร ภิญโญก็เห็นหน่วยก้าน แล้วก็เครดิตจากพี่จเด็ด แดนอุดรนี่ เอาไปฝากก็รับอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเขียนเพลง เมียป๋าพ่อซาอุ ชุดแรกเลยล่ะครับ เขียนเพลงให้อัด อยู่ พ.ศ. 2528 ครับ อัดพร้อมกันกับเฉลิมพล มาลาคำ ตอนนั้นพรศักดิ์ดังแล้วนะครับ แต่พี่สมโภชนี่ยังบ่ทันดัง มาดังนี่แหละครับ พ.ศ. 2528 นี่ ดังไปเป็นสี่เสือห้าเสืออีสานเลยครับ ในช่วงนั้นนะครับ พอออกอากาศ พี่จเด็ดเอามาเปิด สถานีวิทยุต่างๆ เปิด ดังตุ้มเลยครับ เมียป๋าพ่อซาอุนี่ครับ ก็เลยนำไปเข้าค่ายเทปอาโซนาโปรโมชั่นครับ ค่ายเทปก็รับ แล้วก็เป็นผู้โปรโมทเทปของเรานี่ยังเป็นเทปนะครับ ยังบ่ได้ถึงซีดีนะครับ 2528 นี่ยังเป็นเทปอยู่ครับผม พออาจารย์สรเพชร ภิญโญนะครับ แต่งเพลงเมียป๋าพ่อซาอุ ดังคนฮู้จักเบิด ช่วงนั้นพิมพา พรศิริก็เข้ามาพอดี ลาวก็เลยแต่งเพลงแก้ให้ไอ้สมโภชนี่ล่ะ ไอ้สมโภชดังก่อน ให้พิมพา พรศิริร้องเพลงน้ำตาเมียซาอุ ดังตุ้มไปนำกันครับ ว่ามันพิมพาสิแซงพุ้นล่ะครับ ช่วงนั้น บ่แม่นธรรมดาครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง ดังทั้งคู่เลยครับ บาดนี้ครับ จาก พ.ศ. 2528 ครับ ดังยาวดังไกลครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับ และอาจารย์สรเพชร ภิญโญเนี่ยครับ จะแต่งเพลงให้ไอ้สมโภชเนี่ย มากนะครับ ส่วนมากสิเป็นอาจารย์สรเพชร พิญโญซะส่วนมาก แต่สิมีเพลงที่มีอาจารย์อีกคนหนึ่งที่แต่งก็คือเพลงเสน่ห์ม่ายสาวนี่ เป็นอาจารย์ศักดิ์ ล้านไส้ครับ เสน่ห์ม่ายสาวนี่อาจารย์ศักดิ์ ล้านไส้แต่งนะครับ แต่อาจารย์สรเพชร พิญโญนี่ ตอนนั้นพอแต่งเมียป๋าไปซาอุแล้ว ต่อมาก็รอรักที่อู่รถ โอ้ย ผมใกล้สิเปิดร้านแล้วครับ ตอนนั้น โอ้ มักแฮงครับ ร้องได้เลยครับ รอรักที่อู่รถนี่ แต่เพลงอื่นร้องบ่จบดอกตอนนี้ แต่รอรักที่อู่รถนี่ยังร้องจบอยู่ครับ เพราะว่าดังคัก รวมแล้วนะครับ อาโซนาโปรโมชั่นเนี่ย ออกเทปให้ไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์อยู่เจ็ดชุดครับ ชุดแรกก็คือเมียป๋าพ่อซาอุนี่แหละครับผม เพราะว่ามันได้รับความนิยมสูง ชุดที่สองก็คือรอรักที่อู่รถนี่ครับ ชุดนี้สิมี คันจำบ่ได้ จำได้ก็สิแม่นมีเตื้อยอีแตนนะครับ ม่วนคือกันเด้อครับนี่ ขี่อีแตนละเติ้งเคิงเติ้งเคิงนี่ โอ้ ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นครับ ลำเต้ยก็เลยเริ่มมาคือกันครับ ดังมาจากไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์นี่แหละ ชุดที่สามนี่ ฝากเสียงแทนใจ อันนี้ผมบ่ค่อยได้ยินปานใด ชุดที่สี่ คอยได้หรือเปล่า อันนี้ได้ยินครับ เป็นเพลงช้าทั้งชุดเลยครับตัวนี้ ออกมามิติใหม่ บ่มีหมอลำ ชุดที่สี่นี่ผมจำได้อยู่นี่ครับ ชุดที่ห้า มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชุดที่หกนี่ก็ว่าดังพอสมควรก็คือ สละลาพาม่วน สละลาพาม่วน ชุดที่สี่ก็บ่เคยได้ยินครับ ปลาร้าดิ้นได้นะครับ ชุดที่เจ็ดครับ บ่แม่นชุดที่สี่ ปลาร้าดิ้นได้นะครับ รวมแล้วคือเจ็ดชุดนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพลงของท่านอาจารย์สรเพชร พิญโญครับ เป็นผู้แต่งให้ พอโด่งดังมา ทางวงของอาจารย์สรเพชร พิญโญก็สิได้พิมพา พรศิริเข้ามาแทน ก็ดังหลายหลายเพลงอยู่ครับ พิมพา พรศิริ เดี๋ยวสิเล่า ตอนนี้คือเล่านักร้องที่เสียชีวิต ตอนแรกว่าสิเล่าไอ้พรศักดิ์ก่อน แต่ว่าก็เลยพอดีมีเอฟซีเพิ่นเขียนเข้ามาในความเห็น ในคอมเมนต์ ผมก็เลยเอามาก่อน ถามหาสมโภชน์ ดวงสมพงษ์นะครับ ก็เลยเอาไอ้สมโภชน์มาเล่าก่อน แต่ว่าที่น่าเสียใจต้องไปเล่าอยู่ท้ายนะครับ เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตยังมีปริศนาอยู่ครับ ของไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์นี่ครับผม อาโซนาเทปตัดสินใจแยกวงออกมาจากอาจารย์สรเพชร พิญโญนะครับ เอาสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ตั้งเป็นคณะสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ เดินสายทั่วไทยเลยครับ จากปี พ.ศ. 2528 เนี่ยนะครับ เป็นต้นมาก็ดังมาตลอดครับ สมโภชน์ ดวงสมพงษ์ก็ดัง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 มาตลอด จนฮอด พ.ศ.
39 ปรากฏว่ามันก็เป็นขาลงนะครับ ก็ดังมาประมาณ 11 ปีนะครับ ก็เป็นขาลง ทางค่ายอาโซนาโปรโมชั่นนี่ก็เลยเซาเฮ็ด เซาเฮ็ดไอ้ค่ายเพลง กลับไปเฮ็ดอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับขายเฮือนขายซานไปซั่นล่ะครับ เฮ็ดบ้านจัดสรรขายไปซั่นครับผม ก็เลยให้ได้ยุบวงครับ เพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ดให้ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นค่ายอาโซนาโปรโมชั่นเป็นผู้เฮ็ดวงให้นะครับเนาะ จากนั้นมานะครับ ก็บ่มีเพลงป้อนสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ พอปี 40 ก็เกิดฟองสบู่แตกนะครับ เงินบาทลอยตัวครับ จาก 20 บาท 25 บาท พุ่งขึ้นมาเป็น 40 กว่าบาท ตอนนั้นผมจำได้ว่าเป็นพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ เป็นนายกรัฐมนตรี ค่ายก็เลยพัง ก็เลยยุบ ยุบหลายครับผม บ่ว่าสิเป็นกิจการต่างๆ ก็ถือว่าเจ๊งไป เว้าง่ายๆ สมโภชน์ ดวงสมพงษ์ก็เลย พอมีชื่อเสียงก็คือตระเวนร้องเพลงตามร้านอาหารครับบัดนี้ กิจการบ่ดีก็มานำร้านอาหารก็พอได้เฮ็ดครับ ก็เพราะว่าชื่อเสียงยังมีอยู่ก็ได้ทุกคืนนะครับ แล้วก็เดินร้านอาหารก็สิมีหลายหม่องเนาะ คืนหนึ่งก็สิไปร้องในกรุงเทพฯนะครับ ส่วนมากนักร้องเฮาก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพฯซะส่วนมากเนาะครับ พอร้องเพลงในร้านอาหารแล้วก็มีผู้ชักชวนไปร้องเพลงต่างประเทศครับ บัดนี้ สมโภชน์ ดวงสมพงษ์ก็เลยได้เดินทางไปทำงานแหน่ ร้องเพลงแหน่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ และเยอรมัน ก็ไปประมาณ 5 ปีนะครับ จั่งค่อยกลับมา แต่ช่วงที่ลาวโด่งดังนี่ ลาวเป็นศิลปินคนแรก ที่ได้ไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตก่อนพรศักดิ์ ส่องแสง ก่อนอยู่ 7 มื้อครับ เพราะว่าลาวไปวันเสาร์ในเดือนเมษา รอสิสิ้นเดือน วันที่ 1 พฤษภา วันแรงงาน พรศักดิ์ ส่องแสงจึงได้ขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ช่วงที่ลาวโด่งดังคักๆ ด้วยรูปร่างหน้าตาหุ่นลาวดีคักแฮงเนี่ย ก็เลยมีค่ายหนัง แต่ผมก็บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใดดอก มาติดต่อไปแสดงหนังคู่กับพรศักดิ์ ส่องแสงครับ บ่ธรรมดาครับผม หนังเรื่องใดพี่น้องมาฟังในรายละเอียดที่ไอ้เบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ กับมายุรา ธนบุตรสัมภาษณ์ลาวครับ
ทีนี้ก็ต้องขอคุยกับคุณสมโภชบ้างนะครับ
ค่ะคุยกันสักหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่ทันจะได้คุยเลยนะคะร้องไป 3-4 เพลงรวดแล้วนะคะเมื่อกี้
ครับอยากจะถามสักนิดนึง
เอ๊ะเดี๋ยว อย่าเพิ่งถาม รู้สึกจะคุ้นหน้านะเห็นในหนังสือพิมพ์แวบๆนี่ไปเล่นหนังเรื่องอะไรคะ
ครับรักพี่ดีกว่าครับ
รักพี่ดีกว่าเหรอคะ
เล่นกับใครครับ
เล่นกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงครับ
โอ้โห
แน่
ดูเดือนโยธา
เฟือกนะคะตอนนี้นะคะ
คุณพรศักดิ์ส่องแสงนี่เบิร์ตก็จะเจอเขาวันที่1นี่แหละครับว่าจะไปลำเต้ยกับเขา
ค่ะ ค่ะเอ๊ะวันที่หนึ่งนี้รู้สึกจะมีรายการดีๆนะคะคุณเบิร์ตก็จะเจอคุณพรศักดิ์แล้วหนังคุณพรศักดิ์ก็จะเข้ากับคุณสมโภชและหนังคุณมยุรากับคุณธงชัยก็จะเล่นด้วยกันเข้าอีกเรื่องอุ๊ย
สนุกแน่เลยนะครับ
เออไม่เลวนะแหม
เราจะเข้ากันเราจะสนุกกันเต็มที่นะครับวันที่1วันแรงงานแห่งชาตินี้เราก็จะเจอหลายๆเรื่องเรื่องของคุณ
ค่ะ สมโภชรักพี่ดีกว่า
เรื่องอะไรนะครับ
รักพี่ดีกว่าครับ
ครับอันที่2เราจะมาเจอพรศักดิ์กับธงชัยอันที่3ก็มาเจอหลังคาแดงมายุราอ๋อสนุกกันใหญ่เลย
หลังคาแดงไงล่ะแหม นะคะ
ทีนี้อัลบั้มนี้
บ่ธรรมดาครับ เราได้เด่นหนังเรื่องรักพี่ดีกว่า ประกบคู่กับพรศักดิ์ส่องแสงตอนนั้นพรศักดิ์ดังมาก่อน เรามาดัง2128พร้อมเฉลิมพลครับ นี่คือสมโภชดวงสมพงษ์ครับ คือลุงเรื่องเป็นอย่างมากเพราะว่าผู้ใดได้ออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตนี่บ่ธรรมดาครับสมัยก่อนถ้าช่องหาก็แม่นโลกดนตรีครับ ซึ่งสมโภชดวงสมพงษ์นี่เป็นคนที่หุ่นดีหน้าตาดีครับ บั้นปลายชีวิตเรากลับมาจาก ประเทศเยอรมันครับ ไปประมาณ 4-5 ปีกลับมาก็มา เข้าค่ายเทปใหม่ได้ครับบัดนี้พอกลับมาแล้วก็เลย มีค่ายเทปใหม่ที่ตั้งชื่อขึ้นมาเป็นค่าย MD เทปครับสมัยนั้นเฮ็ดเทปคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าบ่มีครูเพลงแต่งให้ครับ ได้ตั้งแต่ เอาเพลงเก่าซุ่มเจ้าของล่ะก็ไป ขอลิขสิทธิ์จากอาจารย์ สรพินโย นะครับแล้วก็เพลงไม้สาวนี่ก็ขอจากอาจารย์ศักดิ์ล้านไส้ มาเฮ็ดใหม่เฮ็ดดนตรีใหม่มาร้องใหม่ กับบ่กับมันก็บ่พุ่งหรอกครับเพราะว่าคันครูเพลง เฮาบ่ มีครูเพลงที่มาตรฐานนะครับ พอบ่ดังก็หากินเหมือนเดิมล่ะครับ ส่วนมาก เราไปปักหลักอยู่ ร้านอาหารอยู่ที่ลำลูกกาครับ เราไปอยู่ร้านอาหารอีสานบ้านนาซื้อร้านอาหารครับจำได้แล้วผมก็ได้ยินชื่อบ่อยอยู่ร้านนี้เพราะว่าส่วนมากศิลปินของบ้านเฮาเนี่ยก็จะไปอยู่ ที่อีสานบ้านนาเนี่ยแหละครับผม แล้วก็มี เพลงที่โปรโมทอยู่นะครับเป็นจุดสุดท้าย ที่เราเข้ากับค่าย ND Tape เนี่ย จำชื่อได้ว่าชุดสุดท้ายที่เราสิเสียชีวิตนี่คือ ผู้ฮัก บ่ได้หวังผู้สั่งบ่ได้เลี้ยงดูว่าซั่นครับ เป็นบทเพลงแต่ว่าถามว่าเคยฟังบ่ผมบ่เคยฟังครับอันนี้เอามาจาก นิตยสารต่างๆเนาะครับเนาะมาลำเลียงให้ฟัง โปรโมทอยู่แต่ว่าบ่ดังครับ ลาวก็เลยไปอยู่ที่ร้านอาหารอีสานบ้านนาอยู่ที่ลำลูกกานี่ครับ แล้วในคืนวันที่ 15 มิถุนายน 2547 ครับ ปกติแล้วลาวร้องเพลงละลง 6 ทุ่มอะ ลาวก็สิกินกาแฟแหน่ เบิ่งทีวีเล็กๆน้อยๆ ลาวก็สิกลับบ้าน อยู่ห้องพักของลาวอยู่ลำลูกกานั่นล่ะ บ่ไกลปานใด แต่มื้อนั้นมันมีแข่งขันฟุตบอลโลก หรือฟุตบอลนี่หยังสักอย่างหนึ่งอะ ลาวก็เลยเบิ่งฟุตบอลจนฮอดตี 2 และตี 3 บาดสิกลับแล้วมันเรียกรถบ่ได้ครับ มอไซค์ก็บ่มี แท็กซี่ก็บ่มี ก็เลยย่างมานำทาง ย่างมา ก็เลยเกิดอุบัติเหตุครับ ที่เป็นปริศนาที่เล่ายาวหน่อย จักหน่อยนะครับ ของไอ้สมโภชน์ ดวงสมพงษ์ ถูกรถชนนะครับ กระเด็นไป แล้วก็เสียชีวิตคาที่ทันที แต่ลาวตายฟรีครับ เพราะว่ารถบ่จอด บ่เบิ่งบ่หยังเลย อยู่กลางถนน ตำรวจชันสูตรแล้ว คือในมื้อชนนั่น วันที่ 15 น่ะ เสียชีวิตวันที่ 15 แต่ว่าคนบ่ฮู้เด้ครับ มาฮู้มื้อต่อมาพี้ครับ จนว่าสิแจ้งว่ามันไผ บ่ฮู้ว่าเป็นสมโภชน์ ดวงสมพงษ์เลย เพราะว่าถูกชนหน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็รถคันที่ชนน่ะบ่ได้จอด แต่ว่าสิแม่นคนคนอื่น หรือรถคันอื่นที่เห็นน่ะ เขาก็เลยเอามาแอบไว้ข้างทาง ยามมื้อเช้าก็เลยเอิ้นตำรวจไปชันสูตรพลิกศพ จั่งฮู้ว่าเป็นสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ครับ น่าเสียใจนะครับ กับไอ้สมโภชน์ลาวเป็นอย่างสูงเลยครับ ลาวเสียชีวิตนะครับ ในวันที่ 15 มิถุนายน 2547 รวมอายุที่ลาวเกิดมาจนฮอดมื้อเสียชีวิตนั้นได้แค่ 51 ปีครับ ปี 47 แต่ว่าคันนับมาฮอดณมื้อนี้ อายุลาวสิอยู่ที่ 72 ปีครับ นี่คือชีวิตของนักร้องครับ เหมือนกับโฆษกขึ้นหน้าเวทีที่เว้าอยู่บ่เซาว่า ความดังไม่คงที่ แต่ความดีนั้นคงทน เพิ่นว่าจั่งซี้ มันบ่คงที่นะครับ ยามมันขึ้นมันก็ขึ้น คือเพลงลาวร้องอัน เมียป๋าไปซ่าอีกแล้ว ตกวางซ่าตาขึ้นยืนง่อยพ้นพ้นเกเร ตกวางเซ่ขลาดลื่นดึงไว้ก็บ่ฟัง นั่นแหละครับ คนเฮามันก็เป็นไปตามเพลงตามผญาผู้เฒ่าอีสานเฮานี่แหละครับ ที่นี่การเสียชีวิตของลาวนี่ อีกกลุ่มหนึ่งที่เล่ามานะครับ ผมบ่ขอเอ่ยชื่อ แต่ว่าฟังมาในสถานีวิทยุ เคยมีดีเจเล่าแล้วก็ผมตั้งแต่หลายปีแล้วครับ ฟังการเสียชีวิตของสมโภชน์นี่ว่า หลังจากที่ลาวมาร้องอยู่สวนอาหารอีสานบ้านนาเนี่ย ลาวติดเหล้า ติดเหล้านะครับ ร้องเพลงแค่ว่าได้ซื้อเหล้า โต๊ะใดให้เหล้าให้หยังลาวสิกินไป อันนี้จักจริงบ่จริงนะครับเด้อ ผมสิเล่าไปตามที่ผมฟังมา ติดเหล้าจนหน้าตาบวม เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ จนคนจำบ่ได้ มื้อที่ลาวเสียชีวิตน่ะ ลาวก็สิเบิ่งบอลคือว่านี่แหละครับ อยู่ในร้านอาหารนั่น แล้วก็ออกมาดึก แล้วก็สิเมาแน่ครับผม ลาวสิเมา ก็สิย่างมา บ่มีรถไปส่งกู กูก็สิย่างเอา ก็สิว่าจั่งซี้แหละครับ ก็เลยย่างมา ก็เลยเป็นปมปริศนาอยู่ครับ ย่างมาแล้วตี 2 ตี 3 ก็เลยมีรถมาชนลาว รถมาชนลาว แล้วลาวก็เสียชีวิต รถก็หนีไป ตะกี้มันบ่มีกล้องวงจรปิดครับ ก็เลยบ่จับคนร้ายบ่ได้ ก็เลยเสียชีวิตซื่อๆ เสียชีวิตโดยที่ว่าบ่มีผู้ใดมารับผิดชอบนะครับ บางข่าวเล่าลือมาก็ว่า ตายอยู่ 2-3 มื้อ คนจั่งฮู้ว่าสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ แต่ว่าเอาเป็นทางการที่ตำรวจชันสูตรพลิกศพว่า ตายคืนวันที่ 15 วันที่ 16 ยามมื้อเช้าจั่งเห็นว่ามีคนเอาศพมาไว้ข้างทาง ซึ่งรูปร่างก็ผิดรูปเบิดแล้วครับ รถชนอย่างแฮงครับ กระดูกกระเดี่ยวก็ต้องหักเบิด ก็เลยตายแบบอนาถครับ แต่ว่ากลุ่มบางกลุ่มก็เล่าว่าเมา เมาหลาย คนที่ใกล้ชิดเด้ครับเล่า ก็คนที่ทำงานอยู่ร่วมกันแน่ แล้วก็มีเพื่อนศิลปินนำกันแน่เล่ามาครับ ผมฟังมานะ ผมก็บ่ฟันธงได้ว่าสิเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องบ่จริง แต่ว่าตำรวจชันสูตรพลิกศพนี่เป็นเรื่องจริง ว่าเสียชีวิต ณ วันที่ 15 วันที่ 16 นะครับ เดือนมิถุนายน 2547 คือชันสูตรพลิกศพ แล้วก็ลงความเห็นว่าเกิดจากอุบัติเหตุ ตำรวจเกิดจากอุบัติเหตุเลยบ่ได้เงินอีหยังครับผม เพราะว่าบ่มีคู่กรณีหนี ก็เลยเป็นปริศนามาเท่าซุมื้อนี่ครับ สำหรับการเสียชีวิตของอ้ายสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ครับ คลิปนี้เล่ามายาวพอสมควรครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับผม อันใดผิด อันใดถูกครับ กราบขอโทษนะครับ FC ที่ติดตามหลายๆ ครับผม มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับผม ส.สุรไกร ขอไว้ส่ำนี้ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม